โอเคก็กล่าวว่าผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Jurassic Kingdom นะฮะก็จะรับชมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาวันนี้มาดูเกมไดโนเสาร์กันดีกว่านะจ๊ะ ทุน799ขอจ่ายกันที่ bet 10ไปเลยเพื่อน มา เกมไหนก็ไม่กลัวแล้วจังหวะนี้นะเพื่อนๆนะมาดูกันครับผมว่า เจ้าไดโนเสาร์ของเราเนี่ยนะเป็นไงบ้างนะครับนะเพื่อนๆก็ขอกันเข้ามานะครับนะก็ทยอยเล่นกันไปให้นะครับนะเกมไหนที่ขอเข้ามาส่วนตัวหลังไมค์นะครับนะเดี๋ยวก็จะจัดให้นะครับนะก็มาดูกันว่าในการเดินแต่ละ bet แต่ละ step เดินกันยังไงนะครับเพื่อนๆนะ บอกว่าเกมไดโนเสาร์เนี่ยก็โอกาสแตกก็ดีเหมือนกันนะครับนะสำหรับ เกมสาย PG นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะต่างกับสายซื้อสายปั่นหรือเปล่านะก็สามารถซื้อได้นะเกมนี้นะแต่เรายังไม่ซื้อฮะไม่ชอบซื้อเพื่อน ไม่ชอบซื้อนะขอปั่นก่อนนะฮะ ดูแล้วช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าใคร อยู่ในเกมสายซื้อ PG เวลาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนะจะบ๊วยนะซื้อแล้วเนี่ยไม่ค่อยจ่ายนะครับนะรู้สึกว่าเอาเงินไปทิ้งนะ จะชอบเป็นคนแบบว่าให้มันดูแต่งนอกหรือว่าให้มันลง scatter ฟรีดูของฟรีๆแบบนี้ มันดูคุ้มกว่านะครับนะก็มันอยู่ที่แต่นะว่าเทคนิคของแต่ละคนนะก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆจะเดินกันแบบไหนนะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่าซื้อแตกจริงไม่จริงเดี๋ยวลองซื้อให้ดูอีกไม้นะครับนะสักไม้นะมาดูว่า เราปั่นแตกนอกกับการซื้อเนี่ยนะอันไหนมันดีกว่ามันคุ้มกว่าหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะ หรือว่าซื้อคุ้มกว่า ก็แล้วแต่นะก็ลองดู ไม่เป็นไรดูแล้วแต่งนอกดีกว่าเพื่อน วันนี้มาดิเดี๋ยวเรากดหยุดก่อนลองซื้อดูนะซื้อ bet 10โอ้โหโคตรแพงเพื่อนมันเอาเงินไปทิ้ง bet 5เอามา bet 5 375มาดูกันนะว่าเราซื้อแล้วเนี่ย มันจะดีไหมซื้อแล้วเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่าหรือว่าจะคุ้มก็ได้นะ หรือว่าจะไม่คุ้มก็ได้นะ มาของฟรีมาแล้วไม่ใช่ฟรีดิเขาเรียกว่าเกมนี้มันก็มีบวก free spin ให้นะครับนะ คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากแหละนะ สาย PG รู้กันนะครับนะ ก็มาดู ว่าซื้อไป300กว่าจะจ่ายมาสักจะทอนเศษสตางค์มาให้สักเท่าไหร่นะครับนะนี่คือเหตุผลนะครับนะที่ว่าทำไมนะฮะเราไม่ชอบที่จะไปสายซื้อนะครับนะชอบไปสายปั่นเพราะสายปั่นเนี่ยมันมีอะไรให้ลุ้น ไม่เยอะนะฮะคือแตกไม่แตกก็ได้รู้ไปนะ แต่สายซื้อดีมันเยอะแยะจุกจิกนะฮะ แต่ก็ถามว่าทำกำไรได้ไหมทำได้นะทำได้นะมีโอกาสนะคือไม่ว่ากันนะใครจะชอบสายไหนแต่ว่าเกมไหนนะฮะถ้าเกิดว่าไปแล้ว เล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองมันปังตลอดก็แนะนำก็บางครั้งก็อาจจะอยู่ในเกมนั้นนะไม่ต้องไปหลายๆเกมนะครับนะเพราะว่าเกมที่เราชอบเนี่ยเราจะรู้ดีเลยว่าเกมนี้วันนี้แม่งมาแน่นอน เกมนี้น่าจะไม่มาแน่นอนเวลานี้ไม่มาแน่นอนก็จะรู้นะฮะ ดีกว่าไปนั่งเสียเวลาหลายเกมแต่ถ้าเกิดว่าเกมนั้นมันไม่แตกจริงๆนะก็ลองเราก็ต้องมีนะว่าเกมสำรองที่2ที่3ที่4ของเราเนี่ยเป็นเกมอะไรนะครับนะ เล่นจนให้มันแตกความรู้ให้มันแบบว่าโอ้โหแตกฉานไปเลยฮะว่าโอ้โหกูเจอเกมนี้กูรู้แล้วแนวเกมมาแบบนี้กูต้องปรับยังไงฮะกูต้องเดินยังไงกูต้องใส่แบบไหนนะฮะให้รู้ไว้อย่างน้อยสัก 2-3 เกมให้รู้กึ่นของมันนะฮะเราก็จะไม่แพ้มันแน่นอนนะครับนะสำหรับสายซารอตนะครับนะ โอเคก็เหมือนนี่สายซื้อไม่ถนัดนะฮะแต่ว่าก็มาเล่นให้ดูแต่ถามว่าซื้อไหมก็ลองซื้อให้ดูแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าให้ปั่นนะก็น่าจะมีโอกาสมากกว่านะในการดูนะสำหรับสายปั่นนะการมองแบบนี้เมื่อกี้ปั่นแตกนอกมีโอกาสมากกว่านะครับพอมาซื้อเห็นไหมฮะโอ้โหดูแล้วแบบ มันเหมือนจะได้กำไรแต่ก็ไม่รู้ดิให้จบก่อนว่าจะได้เยอะหรือว่าน้อยนะครับนะเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดว่าเรานะฮะเดินเบ็ดหนักกว่านี้แล้วก็นะฮะใส่สายปั่นนะฮะมาดูว่าจะแตกดีกว่านี้หรือเปล่า รอบนี้อาจจะเท่าทุนหรือว่ากำไรนิดหน่อย มีโอกาสไหมไม่รู้ซื้อไป300กว่านะตอนนี้ก็259อยู่นะ ก็ต้องมารุ้นก็ต้องมาดูกันนะเพื่อนๆ40มาอยู่299 299อีก2สปินฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่คูณ21แล้วเพื่อนเกมนี้มันก็จะเพิ่มตัวคูณมาให้โอ้โหได้ของฟรีมาอีกของแถมของแถมไม่ใช่ของฟรีของแถมเพราะกูซื้อมาเพื่อน <laughs> คูณ22อ่ะ22เอ้ยสุดท้ายแล้วมาหรือเปล่า น่าจะขาดทุนนะโอเคมาเพื่อน46อ่ะ300กว่าอ่ะโอเคก็ถือว่า ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเท่าทุนอ่ะตีว่าแบบ ไม่ห่างมาก โอเค มาดูของจริงดีกว่าฮะการเดินเบ็ดมันต้องแบบนี้ฮะ เบ็ด30ฮะกำไรมีมาแล้วก็ใส่แม่งไปเลยฮะไม่ต้องไปรออะไรมากฮะ ไปนั่งรอซื้ออยู่บอกเลยว่าโอ้โหเสียเวลามากนะครับนะสำหรับเราสายปั่นนี่ก็จะเครียดแบบนี้นะฮะ แม่งวัดได้วัดนะฮะ มุ่งได้มุ่งฮะสู้ได้สู้ฮะตายก็ช่างมันนะฮะโอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าแตกขึ้นมาก็แยกย้ายฮะไม่ต้องมาลุ้นอะไรเยอะแยะนะครับนะ ก็ไม่มีผิดถูกนะไม่มีผิดถูกนะเพื่อนๆจะคิดยังไงนะฮะบางคนก็อาจจะเดินแบบระมัดระวังปรับ bet ไปมาก็ถูกต้องแล้วนะถ้าเกิดว่า bet นี้ไม่ใช่ bet นี้ไม่ใช่ก็ต้องปรับอย่าไปอยู่อย่าไปซ้ำ bet เดิมๆนะเพื่อนๆมีมาควยมาแล้วเคไม่ใช่ควยสิ <laughs> อ่ะหยอกหยอกหยอกโอ้โหมา180ตัวแพงซะด้วย ตัวแพงซะด้วย การเอาชนะนะครับเกมพวกนี้นะครับนะทุนเยอะทุนพอประมาณนะครับนะก็จะสู้ได้เยอะกว่าโอ้โหบางครั้งเอาทุนร้อยมาลากกันมันมีโอกาสแหละนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่ามันอาจจะแบบโอ้โหโชคดีจริงๆหรือ โอกาสหรือฟุกจริงๆเนี่ยถึงมันจะปังนะครับนะ อาจจะได้นะฮะถ้าเกิดว่ากำไรเราตั้งเป้าประมาณ100-200ก็ไม่มีปัญหานะแต่เกิดเราเอาหลักร้อยมาจะเอาหลักหมื่นหลักพันเนี่ยบอกเลยว่ายาก นะครับนะต้องมีดวงจริงๆต้องมีทักษะจริงๆหรือว่าต้องมีเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญในด้านเกมนั้นจริงๆโอ้โหมาของฟรีก็ลงมาแล้วเพื่อนเห็นไหม ไม่ต้องซื้อฮะบางครั้งไม่ต้องซื้อเกมพวกนี้นะครับต้องใช้ระยะเวลาในการเดินนะฮะต้องใช้โอกาสนะฮะในการอยู่กับมันนะฮะยิ่งนานนะโอกาสเขาเรียกว่าโอกาสลงฟรีมันมีแน่นอนนะครับนะอาจจะมีสัก100หมุนก็อาจจะมี2หมุนอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ไม่ยากไม่มากไม่มายนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะจบเกมได้หรือเปล่า นี่เห็นไหมฮะของฟรี576มาอีก1เป็น5หมุน เห็นไหมฮะ ง่ายๆฮะในการเดินบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่ว่ามีเทคนิคในการเดินสายปั่นมาเล่นสายซื้อก็ไม่ยากนะ ไปสายซื้อไปสายปั่นเนี่ยบอกเลยว่าจะงุนหงิดแน่นอนนะแบบเมื่อไหร่ไม่เข้าอะไรนู่นนี่นั่น นะครับนะมันก็คนละ feel กันนะไอสายปั่นอ่ะมันกล้าเดินอยู่แล้วฮะไอพวกสายปั่นเนี่ยมันแบบกูใส่ยับอยู่แล้วขนาดว่าเล่นสายปั่นกูล่อไป bet 10 bet 5 bet 30เนี่ยมันรู้สึกแบบมันปกตินะฮะแต่สายซื้อบางครั้งก็โอ้โหซื้อกันที่2 บาทไป 300-400เนี่ยหวังว่าโอ้โหแต่ละพันมันก็คงจะ มีโอกาสแต่มันยากหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหใส่กันหนักๆลองเปลี่ยนแบบโอกาสดูแบบกูลองดูดีว่าสัก bet 10เป็นไงบ้าง30เป็นไงบ้างกูลอง100หมุนอะไรเงี้ยก็ว่าไปฮะ ก็ไม่มีอะไรผิดถูกฮะถ้าเกิดว่าปังมันก็มีโอกาส อย่างเช่นแบบนี้มาดูกันฮะเราเดินกันที่ bet 30ลงฟรีนะรอบนี้ลงฟรีนะแต่มาดูว่าจะจ่ายเราเท่าไหร่นะ โน่นดูดิเพื่อน 1,500 เป็นไงล่ะเพื่อนนี่ไงเพื่อนมึงดู 2025 เนี่ยข้อดีของการนะฮะจัด bet หนักนะครับนะไม่ต้องรอนานนะครับนะโอ้โห ไดโนเสาร์กู บันเทิงเลยเลยมึงวันนี้ โอ้โห กูว่าแล้วฮะ น่าจะมาแน่นอนนะ 4,326 ฮะนี่ไงฮะข้อดีของการใส่สายปั่นของ bet หนักนะครับนะ นี่คือถ้าอยู่ bet 2คงไม่ได้ขนาดนี้แล้วเพื่อน <laughs> เอาแล้วฮะเลิกเลยครับเพื่อนเดี๋ยวประมาณนี้ของเขาเรียกว่าไอ้หมุนฟรีก็ยังเติมมาเรื่อยๆนะ บอกเลยวันนี้บันเทิงแน่นอนนะฮะ นี่ก็พอแล้วอิ่มหนำสำราญแล้วในรอบวันนี้นะครับนะก็กระจุยกระจายแล้วครับเพื่อนจะไปต่อทำไมอีกอ่ะประมาณนี้คือกำไรหลักพันแล้วก็พอแล้วนะสุดท้าย ไม่เสียใจแล้วรอบนี้นะครับนะโอ้โหยังได้มาอีกเพื่อนดูดิ มึงก็ให้มาดิสุดท้ายแล้วแถมมา สักหนึ่งมาอึบอึบ นี่540นี้ นี่10มึงมาไอ้นกกระจอกเทศ ไอ้โหในโล3,300โอ้โหมึงดูดินี่เพื่อนอีก517โอ้โหเป็นที่เรียบร้อยฮะ บอกแล้วว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับนะโอ้โหมันอยู่ที่โอกาสดวงนะครับนะแล้วก็จังหวะดีๆนี่เองนี่ไงครับ 4,483 ว้าวบอกเลยว่าว้าวมากว้าว <laughs> รวมตัวทูเพื่อน 9,912 เพื่อน จะต่อทำแมวน้ำอะไรฮะหยุดสิครับผม เอายังได้อีกดูยังได้อีก โอ้โห สุดติ่งจริงๆฮะสำหรับวันนี้นะครับนะ เกมไดโนเสาร์บอกเลยว่าในการเดิน trick step ให้ดีๆนะครับนะถ้าเกิดว่าโอ้โหมีทุนสักหน่อยนะในการเพิ่ม bet ในการเดิน bet แล้วก็น่าใจแบบมันต้องสู้สักนิดหนึ่งฮะบอกเลยว่ามีโอกาสดีๆแบบนี้แน่นอนนะครับนะแต่มันก็เสี่ยงหมดเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่ามันจะได้แบบนี้ตลอดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหมันกับหวยนะถ้าเกิดว่าใส่หนักโอ้โหคูณดีๆมันก็มีโอกาสปังเช่นกันนะครับเอาโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมแลกใต้คอมเมนต์นะครับโอ้โหวันนี้โอกาสปังมีจริงๆมีแน่นอนนะครับบ๊ายบายและขอให้โชคดีนะครับผม